สวัสดีครับครูบาอาจารย์ พี่น้องเพื่อนๆทุกๆท่าน ด้วยความเคารพรักนะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับวิธีเชิงช่างนะครับที่เคยสร้างเอาไว้หลายๆ อี พี นะครับและเคยเล่าให้ฟังบ่อยครั้งนะครับ มีคนพูดว่าเป็นการสอนนะครับสอนให้โจรนะครับปลอมพระนะครับ ก็ต้องขอกล่าวไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่าวิธีต่างๆนะครับที่ทำมาเนี่ยเพื่อให้ดูเชิงช่าง ว่าทำอย่างนี้ แล้วเทออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะมาอธิบายตามรูปของพระตามองค์ของพระที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับ ไม่ใช่แท้ที่คำพูดนะครับแท้ที่องค์พระนะครับพระจะแท้แท้ที่องค์พระนะครับไม่ใช่แท้ที่คำพูดนะครับ เพราะพระก็จะบ่งบอกนะครับองค์พระเนี่ยจะบ่งบอก บ่งบอกว่าเก๊แท้ได้นะครับ แล้วสำหรับผู้ที่เข้าใจว่าจะมีคนมาเก๊มาปลอมนะครับ ที่ผมบอกไปเป็นเพียงแค่อนุบาลนะครับ ยังไม่ถึงประถมเลยนะครับต้องเข้าใจด้วยนะฮะยังไงก็เก๊ไม่ได้อย่างไรก็ทำไม่ได้นะครับไม่ใช่ดูถูกช่างนะครับ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ผมก็ขอไม่พูดนะครับไม่พูดแล้วก็สาบานกับหลวงพ่อแล้วจะไม่ขอพูด นอกจากผู้ที่จะมาศึกษาจริงๆแล้วก็สาบานตนว่าจะไม่พูดนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมยุคกลางนะครับเรามาศึกษากันเลยนะครับผมเคยเล่าให้ฟังว่าหลุมอากาศที่เป็นเบ้านมครกนะครับนะครับนะครับตรงหัวแม่มือนะครับหัวแม่มือครับเป็นเบ้านมครกอันนี้เห็นนะครับนี่ช่างเขาเริ่มพัฒนาขึ้นพอเริ่มพัฒนาขึ้นนะครับเริ่มดีขึ้นนะครับฝีมือเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้ยุคยุคกลางๆนะครับหลวงพ่อเงินยุคกลางๆนะครับขึ้นแบบใหม่ขึ้นแม่พิมพ์ใหม่ช่างนะครับก็คือช่างชาวบ้านนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นช่างหลวงนะครับเขาก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องอนาโตมีนะครับสัดส่วนนะครับสัดส่วนสัดส่วนเนี่ยครับเขาก็จะได้สัดส่วนของเขานะครับไม่ว่าช่างหลวงหรือช่างชาวบ้านนะครับเป็นเชิงช่างที่ศิลปะสืบเนื่องกันมานะครับก่อนจะเป็นช่างหลวงก็ชาวบ้านนี่แหละครับ อันนี้เราให้ดูเชิงช่างนะครับว่าหัวเข่านะครับ นะครับหัวเข่านะครับจากเข่าซ้ายไปเข่าขวานะครับกว้างเท่าไหร่นะ ความสูงนะครับความสูงนะครับเนี่ยครับถึงระหว่างคิ้วนะครับ อันนี้อันนี้คือสัดส่วนนะครับคือสัดส่วน สัดส่วนแล้วหัวเข่ากว้างเท่าไหร่นะครับเศียรต้องได้ ต้องได้นะคือความกว้างจากเข่าซ้ายไปเข่าขวาครับคือจะ รอบศีรษะนะครับรอบศีรษะเหนือหูนะครับ จะได้นะครับก็คือจะได้ จะได้สัดส่วนนะครับผม ตามที่ผมกล่าวมานะครับเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็พิมพ์นิยม ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ที่ผมสอนไปที่ว่าเป็นเชิงช่างนะครับเพียงแค่อนุบาลนะครับ อันนี้เรามาดูเชิงช่างที่ว่าเกิดจากการติดช่อนะครับ จี้ไฟกับแผ่นเหล็กนะครับรอยพับเนี่ยครับรอยพับของขี้ผึ้งหุ่นเทียนเนี่ยครับนะครับจะพับขึ้นไปด้านบนนะครับพับไปด้านบน นะครับจะมองเห็นนะครับพับไปด้านบน ครับ และชนวนนะครับ ชนวนนะครับนี่ครับ รอบชนวนนี้จะเป็นแอ่งนะครับ การติดชนวนเนี่ยเวลาดันเข้าไปเนี่ยทรงนะครับทรงที่ว่าชนวนกลมเข้าใจว่ากลมนะครับแต่เวลาจิ้มไปกับหุ่นเทียนนะครับ ทรงเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับทรงนี่จะเปลี่ยนนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับทรงต่างๆนะครับทรงที่ว่าติดชนวนแล้วนะครับอันนี้ให้ดูก้นนะครับให้ดูก้นนะครับ อันนี้เราศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อันนี้คือก้น นะครับจะมีรอยยุบข้างๆชนวนนะครับ และต้องขอนะครับขอสงวนสิทธิ์บางสิ่งบางอย่างที่ที่ผมไม่พูดนะครับ ก็มาดูเส้นคอนะครับ อันนี้เส้นคอ นะครับเห็นชัดนะครับเส้นคอครับจากหูหูด้านขวานะครับโค้งมานะครับนี่เป็นการกดใบหน้า ของพิมพ์ที่มีความแข็งตัวนะครับ เพราะว่าพิมพ์รุ่นยาวันก็ใช้ตะกั่วครับใช้ตะกั่วทำเป็นแม่พิมพ์นะครับก็ต้องกดใบหน้าก่อนเหมือนกันนะครับ และรุ่นช่างชาวบ้านนะครับช่างที่ทำที่วัดนะครับ ช่างบริเวณใกล้เคียงนะครับ เขาก็ใช้นะครับคือเขาก็ใช้กดใบหน้าเหมือนกันนะครับนี่นะครับมีเส้นอยู่นะครับนี่ที่ที่ที่หูนะครับ เลาะลงมานะครับมาที่คอนะครับ ออกมาด้านนี้เลยครับเนี่ยออกมาด้านหูหูซ้ายนี่ครับ และสีสันนะครับสีสันที่เกิดจากธรรมชาติ อันนี้ผมขอซ่อนเป็นความลับนะครับคือไม่ไม่ได้บอกทั้งหมดนะครับไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะว่าถ้าบอกทั้งหมดเนี่ย จะต้องมีคนปลอมแปลงนะครับพอปลอมแปลงปุ๊บ นะครับทำให้วงการพระเสื่อมนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะผมจะมาสืบสานตำนานของหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อท่านได้ อยู่คู่พระพุทธศาสนาต่อไปนะครับตราบนานเท่านานนะครับ ตราบใดที่ยังมีลูกคนนี้อยู่นะครับผม ก็จะขอสืบสานตำนานของหลวงพ่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่เรามาดูองค์อื่นนะครับองค์อื่นนะครับ นี่ครับรอยรอยรอยพับนะครับรอยพับจากจากล่างขึ้นบนนะครับฐานนะครับมองเห็นได้ชัดเลยนะสองขอบนะครับ นะครับ ปิ้นขึ้นไปนะครับ เพราะว่าไปกดกับแผ่นความร้อนปั๊บเนี่ย รอยเทียนเนี่ย ที่ที่อยู่ด้านล่างนะครับจะปิ้นพับขึ้นไปด้านบนนะครับอันนี้อันนี้มองเห็นนะครับด้วยตาเปล่านะครับแทบจะต้องไม่ใช่ไม่ต้องใช้กล้องนะครับไม่ต้องใช้กล้องเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูคอนะครับ นี่ครับเส้นคอนะครับนี่ครับมีให้เห็นนะครับที่หูนะครับลางๆนะครับ นี่ครับเนี่ยเนี่ยเลาะลงมาเนี่ยที่ใต้คางคือพิมพ์นิยมเนี่ยเขาจะซ่อนนะครับแต่ถ้าพิมพ์ขี้ตาเนี่ย ส่วนมากจะไม่ซ่อนโผล่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นให้เห็นเด่นชัดบางคนก็เรียกเส้นสังวานนั่นคือการกดใบหน้านะครับ อันนี้ช่างเนี่ยพอเริ่มมีฝีมือนะครับ เห็นว่าไม่สวยเขาก็ต้องมีวิวัฒนาการของช่างนะครับ โดยการซ่อนเส้นตรงนี้นะครับผม แล้วหลุมนะครับหลุม นะครับหลุมหลุมเบ้าเบ้าดงคกต่างๆนะครับ นะครับที่จะต้องมีนะครับ และบอดน้ำนะครับเส้นเล็กๆที่สังฆาเนี่ยที่จีวรนะครับที่จีวรที่สังฆานะครับ หลุมเล็กๆเนี่ยเกิดจาก การหยอดขี้ผึ้งนะครับ ที่มีน้ำที่มีน้ำอยู่ในพิมพ์นะครับพอหยอดไปเนี่ย คือขี้ผึ้งเนี่ยมันไม่เต็มพิมพ์พอไม่เต็มพิมพ์ปุ๊บน้ำเนี่ยไปแทนที่จะบอดเขาเรียกจุดบอดน้ำนะครับเนี่ย เล็กๆนะครับ จุดบอดน้ำเนี่ย จะต้องมีนะครับโบราณจะต้องมีทุกองค์นะครับ และบางองค์ก็มีเม็ดหินเม็ดทรายนะครับบางทีติดออกมาเป็นบางองค์นะครับ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องทุกองค์ไปนะครับ และสีสันก็ไม่จำเป็นจะต้องเหลืองเขียวอย่างเดียวนะครับทองศรัทธานะครับ จะมีเหลืองแดงเหลืองเขียวขึ้นอยู่กับว่าโลหะ โลหะที่ผสมลงไป ทองแดงเป็นหลัก แล้วใช้ดีบุกผสมหรือตะกั่วแข็งสีโฮนะครับเงิน แล้วก็ เป็นเงินเป็นเงินดีบุกตะกั่วตะกั่วแข็งนะครับคนจีนเรียกซีโฮนะครับ เอาไปผสมทองแดงเพื่อเจือจางสีทองแดงเนี่ยถ้าใส่มาก มันก็จะอ่าใส่น้อยใส่น้อยก็จะเป็นส้ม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 อ่า เรียกว่าทองแดงเนี่ยบางทีใส่น้อยไปเนี่ย เอาดีบุกใส่น้อยไปเนี่ยน้ำไม่ใสพอน้ำไม่ใสก็เทไม่ได้ครับก็ต้องขยับใส่ไปเรื่อยๆอาจจะมีทองแดง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบุก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทองแดงอ่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีบุกอาจจะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะ มีอ่าเขาเรียกว่าผสมให้ได้ที่จนเทได้อะครับ จนใสเป็นน้ำถึงได้เทนะครับ แล้วมาดูก้นชนวนนะครับสุดท้ายนี่ครับ จะยุบเป็นแอ่งนะยุบเป็นแอ่ง แล้ววงของชนวนนะครับไม่กลมซะทีเดียวนะครับเพราะว่าธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยเวลาดันเข้าไปเนี่ยมันก็จะปลิ้นซ้ายปลิ้นขวา คือ handmade ครับทำทีละองค์นะครับ ทำทีละองค์ครับติดช่อก็ติดทีละองค์นะครับ ขัดก็ทีละองค์นะครับ ขัดก็ทีละองค์ทำเทียนก็ทีละองค์ติดช่อก็ทีละองค์ เข้าดินก็ทีละองค์นะครับ ต้องให้เข้าใจว่า handmade ทั้งหมดนะครับ และคราวนี้งานเนี่ยที่ออกมาแต่ละชิ้น แต่ละอันนะครับ ก็จะเป็นอัตลักษณ์ของเขาเองแล้วก็เป็น story ของเขานะครับซึ่งจะไม่เหมือนกันสักองค์นะครับความงามก็ น่าสนใจน่าค้นหานะครับ แต่ต้องเข้าใจนะครับบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่พูดไปก็เพราะว่า วงการ เก๊พระนะครับ ไวนะครับ ไลฟ์วันนี้พรุ่งนี้เก๊นะครับเตรียมขายกันนะครับ ก็ไม่ขอพูด และสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับด้วยรักและเคารพทุกๆท่านสวัสดีครับ